สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ
ช่วง
เย็นๆก็วันนี้เราพา
เย็นๆนะครับ 4 โมงเย็น
สองแม่ลูกนะคะ
ครับผม
แม่สมใจ กับน้องใจบุญนะคะ มาอาบน้ำมาขัดเนื้อขัดตัวนะคะ เราจะพา คุณแม่กับลูกสาวออกเดินนะคะ พี่ควานหมายน้องใจบุญเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เริ่มจะ เต็มดีแล้วครับเริ่มจะดีเป็นปกติแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้อง
ตามที่เราได้ ถ่ายคลิปลงไปเหมือนน้องมีอาการเจ็บขา
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงอีก เรามาดูที่ไหน
ก็ เขาเรียกว่า
พื้นเท้า
พื้นเท้ามี ก้อนหินครับ
มีก้อนหินอยู่ในพื้นเท้านะคะทุกท่าน
ก้อนหินประมาณถ้า 4-5 ก้อนครับเป็นก้อนเล็กๆเข้าไปทับกันอยู่ครับ
ก้อนเล็กๆ
ก็ทำให้น้องมีอาการปวด
ปวดขา
ฝ่าเท้าครับ
ปวดฝ่าเท้า
ครับผม
ค่ะ2 วันก่อนเราได้ถ่ายคลิป ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่าน้องใจบุญเหมือนมีอาการ เจ็บที่ขานะคะแต่พอเราดูแล้วแกเดินแบบเขย่งเขย่งขา เราก็เลยดูสังเกตอาการ เหมือนพื้นเท้าแกเนี่ยเป็นอะไรสักอย่างนะคะ
ใช่ครับ
เมื่อวานเราก็เลยได้ทำความสะอาด ดูนะคะ ก็ไปเจอเป็นอัน
ก้อนหินครับ
ก้อนหิน
ใช่ครับ
3-4 ก้อน อยู่ในพื้นเท้าของแกนะคะแล้วก็ได้ทำการ คุณหมอได้ทำการ
ล้างออกครับ
ล้างออกทำความสะอาดแล้วก็มีทาเป็นยานะคะยาของคุณหมอนะคะ ดูแล้วเหมือนน้องมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพา น้องใจบุญ กับคุณแม่อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัว แล้วก็ออกเดินนะคะออกเดินกันสักหน่อยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะทุกท่าน ร้อนมากนะคะ ไหนพี่แก้ว พี่แก้วอยากไปด้วยบอ เดี๋ยวคิวพี่แก้วคิวต่อไปนะ ให้แม่กับน้องไปก่อนนะคะ พี่แก้วเดี๋ยวไว้คิวต่อไปให้แม่กับน้องก่อน มีร้องด้วยมีร้องด้วยพี่แก้วครับ ขอเสียงหน่อย ครับครับทักทายแม่ๆหน่อยเร็ว
ไปชมมาแก้วแล้วตี
เก่งมากลูกเก่งมากเจ้าลูกชายนะคะ ทักทายแม่ๆนะคะ ก่อนจะออกเดินก็อาบน้ำกันก่อนนะคะ
อีสาว
<laughs> ให้อาบน้ำก็ไปขโมยกินต้นกล้วยที่ปลูกไว้แล้วนะคะหนุน ขาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะทุกท่าน เป็นสาวแล้วนะคะ สาววัย10 ปีเข้า11 ปีนะคะ
เร็ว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 
10 ปีเข้า11 ปีก็รุ่น บุญมีเลยเด่นเนาะ
ใช่ครับ
ใจบุญกับบุญมีนี่รุ่นเดียวกันนะคะทุกท่าน
เอ๊ะ
เบอร์อ้อยไหน เดี๋ยวเรามาดู พี่ควาน พาสองแม่ลูกออกเดินนะคะ คุณแม่สมใจนะคะวัย38 ปีค่ะ น้องใจบุญวัย10 ปีเข้า11 ปีนะคะ ช้างต้องได้เดินบ่อยๆนะคะ ทุกท่านถึงจะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ยังมีบ้างนะครับที่เวลาเหยียบ โดน เอ้า
เดี๋ยวไปรอข้างหน้านะ
นี่เวลาเหยียบโดนก็จะมีอาการ
ก็ยังมีเจ็บบ้าง หลังจากที่ อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องใจบุญกับคุณแม่ก็จะ ออกเดินนะคะ ออกเดินอ้อมบ้าน20 หลังน้อย สองแม่ลูก บรรยากาศเย็นๆนะคะ ทางนู้นก็พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ก็ออกเดินนะคะ บ้าน20 หลังเราก็จะเดิน ออกกำลังกายกันทุกวันนะคะทุกท่าน ออกเดินกันหน่อยใจบุญนำหน้าแม่เลยนะคะ สาวใจบุญนำหน้าแม่เลยหายเจ็บขาหรือยังลูก
น่าจะหายแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแม่
มาที่นั่น ไหม
น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ด้านนู้นก็พ่อหนุ่มเสกนะคะตกมันนะคะ ตกมัน ยังตกมันหนักอยู่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินอ้อมบ้าน20 หลังตามไปดูกันเลยค่ะ Let's go หลังจากที่ เดินอ้อมบ้าน20 หลังแล้วนะคะ กลับบ้านนะคะสุพรรษาร้องดังเลยนะคะ สุพรรษาไม่ได้ออกจาก บ้านนะคะสุพรรษาเห็นพี่ๆออกก็ร้อง นะคะ พี่จีกับพี่ปามก็ออกเดินนะคะ สุพรรษางอนเลยวันนี้ อันนี้เราก็อัปเดตอาการ น้องใจบุญนะคะหลังจากที่ เจ็บขา ก็ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นนะคะ อาการเจ็บขาเริ่มจะหายแล้วนะคะทุกท่าน
เอา
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมเดินไวเลย คนสวย คุณแม่ก็
แม่ อาชีพเป็นชาวสวัสดี ใช่ ที่ข้างโดย ไม่รู้ว่าตัวนี้เพชร เฮ้ยน้องบอกว่าเสียนี่ก่อน
บรรยากาศเย็นๆนะคะที่บ้าน20หลังค่ะ
เอา นุ่นไข่
เป็นยังไงคะ
ก็ดีอยู่ครับ ตื่นเต้นยังไงตื่นเต้นครับ ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับดีกว่าเดิมเยอะป้าปอ อะโดนป้า
อาการเจ็บขาน้องเริ่มดีขึ้นนะคะ เย็นๆนะคะพ่อควานก็ได้พาช้างออกเดินด้านนู้นก็ พี่ต้นอ้อนะคะ พี่ต้นอ้อกับพี่บารมีก็เดินนะคะกับน้องปาล์ม อันนี้ก็เอา คุณแม่คุณลูกสมาชิกกวยเจียงมาฝากนะคะคุณแม่สมใจกับน้องใจบุญนะคะ น้องก็เริ่มมีอาการที่ ดีขึ้นนะคะหายเจ็บขาแล้วนะคะ
เข้าครั้งแล้วเฮ้ยนี่
โอ้ขนยาวมากเลยคุณแม่
มบอ่างมบบุทำอะไรไปใช่ครับ
ใจบุญก็เริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ
เดี๋ยวปี2 ปีก็ได้ทับแล้ว ดูต้นโอน
จะมีน้องแล้ว แล้วก็มาลุ้นพี่ต้นอ้อก่อนว่าจะมีน้องหรือเปล่านะคะ
จะบอยน้องมาออก
เน่ไปหาเขาอีก
ไปหาเลย
น้องใจบุญกับพี่ต้นอ้อนี่ตัวจะเท่ากันแล้วนะคะ ต้นอ้อกี่ปีนะปาม13 14เอ้าน้องใจบุญจะโตเท่าพี่ต้นอ้อแล้วนะคะ ของเรา
นี่ปีบอยจำ
10 ปีจะเข้า11พี่ต้นอ้อ13จะเข้า14ก็เป็นน้องกี่ปีให้พี่ขวัญไหม
2 ปี 3 ปี
3 ปีแต่ว่าความสูงจะเท่ากันแล้วนะคะ น้องใจบุญกับพี่ต้นอ้อนี่จะสูงเท่ากันแล้ว แต่ว่าพี่ต้นอ้อเขามีแฟนแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่า พี่ต้นอ้อจะมีน้อง ให้ซุ้มสีทับไทยไหมนะคะ โอ้โห
นมตึงแล้วนมตึงแล้ว
น่าจะมีลุ้นเนาะคุณพ่อเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เอา ความน่ารักนะคะของ ช้างพังในซุ้มกวยเจียงแล้วก็ซุ้มสีทับไทยมาฝากทุกท่านให้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็มีแม่สมใจน้องใจบุญน้องต้นอ้อนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
เสียงหน่อยลูกเสียงหน่อย
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีสวย
พี่ต้นอ้อสวัสดีค่ะ
ครับ
กล้องอีกทางนึงคือ
<laughs>